สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ
อยู่ที่เมืองน้ำป่า เอาอีนามีตาที่ปีไปเจอนอกจากของจอนมาเล่นมันเปิดรอรับเล่นมาเล่นแต่มันเปิดไว้เพื่อเจ้าขึ้นบนเสากระสินลำป่ามันปวดเราเดือดดีมันเอาใครจะนี่ที่เป็นกลางสังลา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  ลาแล้วลาคนเวรกันเคยจำหน้าเสียงอ่อนอ่อนหูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราวันนี้สู่เขาหัวใจเราก็ยอมอดสู้ ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวนยา
สวัสดีครับแอดมินนะครับเชื่อว่าทุกคนรู้จักท็อปธนาชัยเป็นอย่างดีนะครับดาวร้ายระเบียบวาทศิลป์คนในวงการหมอลำต้องรู้จักนะครับหัวหน้าหลายๆวงหัวหน้าหลายๆคณะชื่นชอบนะครับในตัวของท็อปธนาชัยนะครับแต่วันนี้นะครับมันมีเรื่องช็อกที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงของวันนี้เมื่อมีแฟนคลับสอบถามนะครับไปถึงพ่อเอ๊ะนะครับผู้บริหารระเบียบวาทศิลป์ว่าเห็นพระเอกต่อโชคเนี่ยโพสต์ว่าจะมีเรื่องช็อกเกิดขึ้นนี้มันแบบไหนอย่างไรนะครับสุดท้ายพ่อเอ๊ะก็เปิดเผยบอกว่าเรื่องที่ต่อโชคโพสต์เรื่องช็อกนั่นก็คือ ท็อปธนาชัยนะครับบอกว่าจะขอลงจากระเบียบวาทศิลป์จะขออำลาว่าอย่างนั้นโอ้โหงานนี้เอาเป็นว่าช็อกทั้งแฟนคลับช็อกทั้งคนในวงนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าวันก่อนก็เห็นท็อปธนาชัยนะครับโพสต์หรือว่าไลฟ์อยู่ว่าจะอยู่กับระเบียบวาทศิลป์แต่ทำไมมาวันนี้ล่าสุดบอกว่าจะขออำลาจากระเบียบวาทศิลป์ลองไปฟังจากพ่อเอ๊ะนะครับสำหรับเรื่องนี้
แต่ว่าก็ยังมีนัดคุยกันมื้ออื่นอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ เรื่องที่พระเอกต่อโพสต์แล้วก็ เรื่องที่พอรับทราบมา ที่ลูกแจ้งความจำนงมานั่นก็คือ ท็อปธนาชัยว่าจะมาขออนุญาต ไปต่อยอดให้กับตัวเอง ก็สิว่าล่าลงก็ว่าได้แต่ว่ามื้ออื่นจังสิเข้ามาชี้แจง อีกเทื่อหนึ่งว่าซั่นครับ ว่า สิเป็นจั่งใด สิ่งที่เพิ่นอยากไปคือไปอีหยังไปเฮ็ดอีหยังครับ แต่ว่าธนาชัยนี่ยังบ่ฮู้ยังบ่ได้บอกเพราะว่าก็ถามอยู่สิไปขึ้นวงใดบ่ลูกสิไปอยู่นำไผบ่เพิ่นก็ว่าบ่ทันได้คิดว่าสิไปขึ้นวงใดครับแต่สิ่งที่ไปอยากเฮ็ดไปเฮ็ด ธุรกิจอันใดอันนี้พ่อก็ยังบ่ได้ชัดเจนเพราะว่าเพิ่นว่าสิมาชี้แจงมื้ออื่นว่าสิไปเฮ็ดอิหยังมันเป็นโอกาสของผมผมก็อยากไปลองเบิ่งไปเฮ็ดเบิ่งประมาณนี้นะครับอันนี้คือ สำหรับท็อปธนาชัยนะครับผม ครับเรื่องแต่งกลอนก็ยังสิแต่งให้พ่อคือเก่าอยู่ครับเพราะว่า เพิ่นก็สิช่วยพ่อสร้างสรรค์แต่ว่าอาจจะอยู่เบื้องหลังอาจจะ ให้ ลูกซอยทางเขียนทางหยังได้ประมาณนี้ล่ะ คือลูกๆที่วงจากพ่อก็สิบ่แม่นลงลักษณะผิดกันเครียดให้กันครับสิเป็นลักษณะที่ว่าขอโอกาสที่มันสามารถที่จะไปเติบโตได้ประมาณนั้น คือคิดว่าศิลปินเฮาพ่อก็ว่ามีคุณภาพทุกคนอยู่นะว่าจะเป็นโบ้แม่เดี่ยวแพท ครับคือพ่อคิดว่าทุกคนน่าจะเล่นได้เบิดทุกตัว ว่าจะเป็นพระเอกว่าจะเป็นดาวร้ายเป็นพ่อพญา พ่อคิดว่าทุกคนมีความสามารถทุกคนเพียงแต่ว่าเราจะมอบบทให้เขาไหมแค่นั้นแหละ จังตอสิต่อก็เล่นได้คือกันต่อเล่นได้โน้ตเล่นได้ครับสำหรับพูดถึงว่า คือพวกนี้เขามีเลือด
ศิลปิน
ศิลปินสูงอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าโอกาสนั้นบทนั้นจะเหมาะสมกับใคร
สำหรับแฟนคลับระเบียบวาทศิลป์นะครับ <laughs> แม่แม่พี่ๆก็ต้องรอลุ้นว่าพรุ่งนี้นะครับวันที่ 5 ท็อปธนาชัยจะเข้ามาพูดคุยกับพ่อเอ๊ะพ่อเปียนะครับในเรื่องราวต่างๆจะโน้มน้าวให้อยู่ต่อได้ไหมหรือว่าเป็นการตัดสินใจที่ คิดดีแล้วสำหรับท็อปธนาชัยแต่ในส่วนตัวแอดมินนะครับก็ชื่นชอบน้องนะครับไปเจอกันนะครับไปเห็นบนเวทีหรือว่าหลังฮ้านหลังเวทีน้องน่ารักนะครับทักทายพูดคุยกับแฟนคลับนะครับไม่ได้ถือตัวอะไรสำหรับน้องท็อปนะครับก็เสียดายนะครับที่ถ้าจะอำลาจากระเบียบวาทศิลป์จริงๆแต่ เมื่อการตัดสินใจมันเกิดขึ้นแล้วนะครับอยากที่จะไปโต นะครับในข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นในสถานะอะไรหรือว่าในงานด้านไหน นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของน้องนะครับแล้วก็คิดว่าน้องคงตัดสินใจดีแล้วแหละนะครับในเรื่องราวต่างๆนะครับน้องก็มาอยู่ระเบียบวาทศิลป์แล้วก็สร้างด้วยกันนะครับ ทั้งกลอนลำทั้งอะไรต่างๆนะครับกับพ่อเอ๊กกับพ่อเปียนะครับก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของระเบียบวาทศิลป์1คนเลยนะครับสำหรับท็อปธนาชัยยังไงก็พรุ่งนี้รอดูนะครับรอฟังข่าวติดตามแอดมินก็จะรอลุ้นรอติดตามว่าเรื่องราวจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนตัวแฟนคลับหลายคนก็ไม่อยากที่จะให้ไปพ่อเอ๊ะนี่ก็เสียดายนะครับไม่อยากที่จะให้ไปเหมือนกันพ่อเอ๊ะยังพูดในไลฟ์เลยบอกว่าแม่แม่พี่ๆไปพูดไปกล่อมหน่อยนะครับอยากจะให้อยู่ต่ออีกสัก2ฤดูกาลว่าอย่างนั้นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลฟ์กดแชร์นะครับแอดมินก็จะติดตามข่าวนี้มาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันอย่างแน่นอนนะครับ